สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ผมเคิร์ดนะครับ
โอจาก เอ เอ็ม อี เก้าสิบเก้า ครับ
กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ กับรายการ Small Talk Talk ครบเครื่องเรื่อง sneaker นี่สโลแกนยังแม่นอยู่เหมือนเดิมนะ
Small Talk Talk ครบเครื่องเรื่อง sneaker ยังยังเหมือนเดิม ยาวแต่เราต้องสู้
เราต้องสู้ฮะ
<laughs> ก็เป็นไงบ้างพี่เคอร์ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ต้นปีนี้โดนโดนอะไรไปบ้างแล้วหรือยังพี่เคอร์
ต้นปีนี้เหรอ
อืม
เอาจริงๆมันก็ตั้งแต่แบบปลายปีที่ผ่านมาละ
อืม
Adifoam Q
อ๋ อ
Adifoam Q นี่ก็คือเป็นรองเท้าเปิดโลกเลย
เปิดโลกแล้วก็เป็นรองเท้าที่เปิดระหว่าง Adidas กับคานเย่ด้วย
เออเอาอีกแล้ว
คือเอาให้มันรู้กันไปเลย
เออ
อ่ะ ซึ่ง Adifoam Q เนี่ยก็เดือดเดือดอยู่พอสมควร
อืม
แอบแอบถามราคาได้ไหมราคา
ใช่ เอาจริงราคาป้ายมันอยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อย
อ่าราคาป้าย
แต่พี่ไป ราคาป้ายนะ สี่พันสามร้อยแล้วอู่มีคู่ไหนบ้างฮะ
อ่าอ่าอืม ผมถ้าตั้งแต่ต้นปีโดน Lost and Found ไป
อันนี้ราคาอะไรครับ
resell เน้นๆเลยจุกจุกแบบอื้อ
เน้นๆเลย resale ราคาเท่าไหร่ฮะ
น่าจะได้มาหมื่นหก
เฮ้ย
ก็ถือว่าแพง
ถือว่าแพงถือว่าถือว่าถือว่าราคาสูง
<laughs> ถือว่าแพง ใช่ใช่ซึ่ง
ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้
อันนี้แหละ ใช่แล้ววันนี้เราก็จะมาพูดถึงราคาป้าย ราคา resell ว่าเอ๊ะ
อืม อืม
อะไรมันคือยังไงแล้วมันมีที่มาที่ไปยังไงแตกต่างกันยังไง
เออแล้วแล้วราคา resale ทำไมถึงแพง
อ่าใช่
แล้วทำไมต้องแพงเท่านี้เท่าตัวแพงนิดนิด
อ่าอะไรคือตัวกำหนดว่าราคา resell มันจะต้องเท่าไหร่
อืมอืม ใช่
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็จะมาพาคุณผู้ชมเจาะลึกเรื่องนี้กัน
ใช่ฮะ เอางี้ใครยังไม่ได้กด sub เข้ามาครั้งแรกกด sub ด้วย
อ่ะกด sub ก่อนเลยอย่างแรก
กด sub ก่อนเลย เพราะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนเข้าสู่โลก sneaker ของจริงแล้ว
ใช่จะเริ่ม deep แล้ว
จะเริ่มดีแล้ว เพราะว่าคนที่อยู่ในโลกของรองเท้า
อืม
หรือว่าตามมาซื้อรองเท้า
อืม
sneaker เนี่ย
อืม
ก็ต้องได้ยินคำว่า resell อยู่แล้ว
อ่ะแบบได้ยินจนแบบเฮ้ยทำไมต้อง resell resell เท่าไหร่อะไรเงี้ย
เออ อืม
ใช่ไหม
แล้วทุกคนบางทีทุกคนที่ซื้อ
อืม
อาจจะไม่รู้ว่านี่คือราคา resale ด้วยซ้ำ
อ๋อคือ
ทำมือใหม่มากๆเลย
อ๋อนึกว่าอ้าวแล้วคู่นี้ก็
คู่นี้ก็หกพัน
เอ้าทำไม คิว ซี อย่างเงี้ย
อ่า เออ
อ่าก็จะเริ่มมีข้อสงสัยแล้วอ่า
ใช่ เราก็เลยจะเราก็เลยจะมาเจาะลึกก่อนว่าไอ้คำศัพท์แรกอะที่เราเตรียมมาเนี่ย
อืมอืม
มันมีคำว่า resale
อืม
retail
อ่าฮะ
restock โอ้โหสาม R เลย
เออสาม อา
สาม R เลยงงเลยเริ่มจากเอางี้ก่อน
โอเค
เอาแบบ basic ก่อนเลย
อืม
เริ่มจากราคา retail ก่อนดีกว่า ราคา retail คืออะไรครับอู๋
retail เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยมันก็คือค้าปลีกเนาะก็คือแบบทางแบรนด์เนี่ยเขาก็จะกำหนดราคามาเป็นราคาที่ถูกเซตมาจากแบรนด์โดยตรงเลยแล้วเวลาเราไปซื้อเนี่ยเราก็จะได้ราคาตามนั้นเลย
อืม ฮึ ใช่ ใช่ก็คือ
มันจะไม่มีการบวกขึ้นมาเท่าไหร่
ราคาป้าย
อ่ามันก็คือเรียกอย่างว่าราคาป้าย
ใช่ สมมติเราไปเดินเข้าไปในช็อปไนกี้จิ๊บๆเราไปเจอ
อืม
Air Force One
อืม
แล้วก็ป้าย แปะอยู่ตรงนั้นสีส้มสามพันห้าอะไรอย่างงี้นะ
ส้มๆอ่ะ อ่าอ่าประมาณ
นั่นคือราคาป้ายของรองเท้าคู่นี้
อ่านั่นคือราคาป้าย ใช่แล้ว
เออ
สมมติรองเท้าสักคู่หนึ่ง
อืม
ที่มัน limited มากของมันน้อยมาก
อืม อืม
แล้วพี่เคอร์อยากได้มาก แต่อูไปถึงก่อน
อ่า
อูซื้อมาเลย พี่เคอร์ไปถึงอูบอกไม่มีแล้ว
อ่า
ที่ช็อปอะไม่มีแล้ว
ต้องมาซื้ออูเหรอ
แล้วมาซื้ออูอูขายต่อซื้อมาสามพันห้าอูขายต่อพี่เคอร์เจ็ดพันห้า
อ่า อ๋อ
อ่ะอันนี้คือ
Resell
อันนี้คือ resell แล้ว
retail ราคาป้าย
อืม
resell นี่คือเหมือนซื้อมาแล้วขายไป
ซื้อมาขายไป
พูดง่ายก็คือเราซื้อราคา
ถูก
ถูกเพื่อไปขายแล้วนะ
เอามาขายต่อราคาแพง
มันก็เลยจะเกิด gap กำไรขึ้นมา
ใช่แล้ว อ่ามันก็จะเป็นความแตกต่างระหว่าง
อ๋อ
Retail กับ
เออ
Resell แต่แน่นอนว่าการที่จะเกิด
อ่า
cycle เนี้ยมันก็คือจะต้องเป็นสินค้าที่
อืม
low supply high demand อ่ะอ่ะของน้อยความต้องการเยอะ
อืม ของน้อยความต้องการเยอะ
ใช่ก็จะเกิดเป็น cycle นี้ขึ้นมา
อ่าส่วนใหญ่จะส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับรุ่นแบบรุ่นนิยม งาน collab
ใช่ อืม
ของที่แบบจำนวนจำกัด
เดือดเดือดอะแบบอ่ะคนแย่งกันซื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่ง
อืม
มันก็ไม่ได้มีแค่ในวงการรองเท้าอย่างเดียวนะใช่ไหมอ่ะตั๋วคอนเสิร์ต
เออจริงจริง ต่อคอนเสิร์ตง่ายๆเลย
อ่ะเมื่อก่อนเขาจะเรียกกันแบบว่าตั๋วผีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาเรียกตั๋ว
อืม
resale ใช่ไหมมันก็
อ๋อ same same
same same อ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรแค่อาจจะหลายๆคนอาจจะไม่รู้เฉยๆ
อ่าฮะ อืมโอเคเฮ้ยเยี่ยมเปิดเปิดคลิปอย่างนี้โอเคนะถือว่ายังไม่ไม่ลึกไป
อ่ะ เข้าใจง่ายอ่ะไม่ลึกไม่ลึกไป
ไม่ลึกยังไม่ลึกไป resell นะ
ต่อมาอีก re หนึ่ง
อีก re หนึ่งคุ้นเคยกันดี
เพนคุ้นเคยกันดี
restock
restock แบบ
restock ถ้าเกิดแบบว่าเอาให้แบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือการผลิตเพื่อมาเติมสต็อกเอาง่ายคือเอากลับมาขายใหม่นั่นเองมันเป็นกลไกหนึ่ง
อืม อ่าใช่ใช่
ที่ทำให้ไปส่งผลต่อราคา resale เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันตรงนั้น
ใช่ อ่านะก็จะเริ่มแบบลึกแล้วเราค่อยๆไปค่อยๆไป
อ่าค่อยๆไปค่อยๆไป
อ่าอันนี้ก็เป็นสามคำศัพท์เบื้องต้นแล้วกันที่
อืม
ใครที่เข้ามาในวงการ sneaker เนี่ยน่าจะต้องคุ้นเคยกันบ้างอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มาให้คุณผู้ชมแบบอ่ะรู้ว่ามันคืออะไรมันมายังไง
อ่า อ่าฮะอ่าฮะโอเค ต่อมาเหนื่อย
เหนื่อย เหนื่อยยัง <laughs> คุณผู้ชมเหนื่อยยังแล้วคุณผู้ชมแบบว่าเฮ้ยพี่ผมว่าครึ่งหนึ่งดีกว่าอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้นะคลิปหน้าเราจะได้แบบลองน้อยลงอะไรอย่างงี้
เออ เอางี้เอางี้ เบรกเบรกก่อนก็ได้แบบไปกินน้ำหาขนมก่อน
อ่า ใช่ใช่
มาต่อกันดีกว่า
อ่ะมาต่อกัน
มาต่อกันในกลับมาในโซนของ resell กันบ้าง
ใช่เริ่มแรกเลยง่ายง่ายที่สุดใหญ่ที่สุดภาพรวมสุดรุ่นของตัวรองเท้าถ้าอย่างรุ่นที่มันแบบได้รับความนิยมมากๆอย่างเช่น
เออ อืม อืม
Nike Dunk
อืม
Jordan วัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี value ในการ resell ระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่ง
หรือเราสามารถที่จะคิดไว้ได้ว่าเฮ้ยถ้ามันมาในโมเดลนี้เนี่ยมันน่าจะต้องมีคนต้องการเยอะ
อืม
แต่มันก็ไม่ใช่ทุกสีที่จะมีคนต้องการ
ใช่ใช่ใช่
มันก็จะไปถึงเรื่องถัดไป
อ่ะ
ว่าถ้าเกิดรุ่นนี้ออกมาแล้วสีมันถูกต้องไหม
อืม
สีมันสวยไหม
อืม
ถ้าสีมันถูกต้องมันสวยเนี่ยราคา resell ก็อ่ะเริ่มมา
อาจจะอาจจะอาจจะไปได้ไกลขึ้น
อ่ะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างตัวนี้โมเดลถูกต้อง
โมเดล Jordan วันฮิตสอง
สี
สี
ถูกต้องเลย
สี โอจี ชิคาโกวางถูกต้องเลยปึ๊บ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 
ใช่ อ่ะมี story ด้วย
อันนี้มี story อีก
ใช่มี story แล้วก็ที่สำคัญเลยคือจำนวนไม่เยอะ
ไอ้
ก็เลยทำให้เจ้าคู่เนี้ยราคามาชัวร์แต่ถ้าเกิดว่าอ่ะอย่างบางคู่ที่แม้ว่าโมเดลจะถูกต้อง Collab จะดีมากเรื่องราวดีมาก
อืม
แต่สีไม่ถูกต้อง
อืม
ราคาก็อาจจะไม่ได้ไปเท่าไหร่ อย่างเช่น
ใช่ Ambush Air Force One
อ่ะ
ตัวล่าสุดเนาะ
ตัวล่าสุดที่ออกมาสองสี
ออกมาสองสีสีน้ำเงิน
กับสีเขียว
สีเขียว
อันนั้นคือดีทุกอย่างเลย มาติดอย่างเดียว สี
สีอาจจะไม่ถูกใจคนกลุ่มใหญ่
ใช่ ก็ก็มีคนแหละที่ชอบรองเท้าแบบสีแบบประมาณนี้แต่
มาก อืม ประมาณนี้
อ่า หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบ
ใช่
มันก็เลยราคาไม่ได้แพงมาก
คือถามว่าราคา resale ไหม resale
Resell
แต่จะไม่ได้ขนาดแบบนี้
อืม ไม่ได้สูงมากจนเกินไปอะไรอย่างนี้
อ่า ใช่
อันนี้ก็เป็นแบบเบื้องต้นเลย ภาพใหญ่เลย
ครับใหญ่
ต่อมาเจาะลึกลงมาอีกนิดนึง
ก็ไม่โอ้โห
อันนี้เป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เลย
อ่า
นั่นก็คือเรื่องของตำหนิบนตัวรองเท้าแล้วกัน
อืม
คือรองเท้าแต่ละคู่เนี่ย อย่างที่บอกไปว่าราคา retail มันอาจจะไม่ได้แพงมาก ราคาป้ายอาจจะ
ใช่
สามสี่ห้าพัน บาท แต่ resell มันอาจจะ
อืม
แปดเก้าพัน
อู้
เราอาจจะซื้อราคา resell แต่จริงๆแล้วคุณภาพในการผลิตอ่ะ
มันคือเท่านั้น
มันคือแค่เนี้ยสามพัน
เออ
กว่า เพราะฉะนั้น คิว ซี ของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีมาก งานตัดเย็บมันก็อาจจะมีปัญหาบ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นสินค้าที่ได้มา ถ้าเกิดว่าเรากดมาจากต้นทางเลยนะ ควรเช็คก่อนเลย <laughs> ก่อนอื่นเลยคือเราควรเช็คตัวรองเท้าก่อนเลยว่า มีปัญหาหรือเปล่า มีรอยเปล่า
อืม
หรือว่ามีแบบว่าหนังตรงไหนมันย่น หนังตรงไหนมันยับไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าตำหนิมันเยอะ
อืม คุณก็อาจจะขายไม่ได้เท่าราคาตลาดตอนนั้น
ใช่ ก็อาจจะต้องลด
คุณต้องยอม
ลงมานิดนึงอะไรอย่างงี้
อืม ครับ อ่า ส่วนต่อมาคือ อุปกรณ์ครบ
อุปกรณ์
อปกนี่ตัวย่อปะเนี่ย
อปก อปกครบ
อปอปกครบครับนี่ตัวย่ออีกตัวหนึ่ง
โอ้โหตอนแรกงงเลยอะไรวะอปกอ๋อ
อปก อุปกรณ์ครบก็อย่างเอาง่ายๆเลยถ้าเกิดเราจะขายจอแดนวันคู่นี้
อุปกรณ์ อืม อืม
แต่เราบอกว่า
ไม่มีใบเสร็จข้างใน
ไม่มีกล่อง
อ่ะ ไม่มีกล่อง
ถ้าบอกให้ผมไม่มีกล่องนะครับ no box
อืม no box
อ่ะ
โอ้โหราคา
เรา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 ก็คงจะขายราคาตลาดเท่านั้นไม่ได้ เพราะของเราไม่ครบ
<laughs> ใช่ อืม
อันนี้ก็คือปัจจัยแรกแล้ว
อ่า ใช่
แล้วก็เออ
เชือกสำรอง
เอออะไรเงี้ย
อืม บางที คือบางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย มันเป็นไปได้เหรอ ที่ซื้อมาแล้วเนี่ย แบบอุปกรณ์มันจะไม่ครบ เป็นไปได้
อืม
เป็นไปได้แบบเกิดขึ้นบ่อยด้วย
อืม อ๋อจริงเหรอ
ใช่ ยิ่งล่าสุดเจอมาแบบว่าส่งข้างซ้ายมาสองคู่ <laughs> กล่องเดียว แล้ว แล้วลูกค้าเขาไม่ได้ดูอ่ะเป็นคนรู้จักกันแล้วเขาไม่ได้ดูอ่ะ
เออ เออ
แล้วมันก็แบบหมดเวลาเคลมไปแล้วอ่ะ
เออ
แล้วเขาจะเอาไปทำอะไรรองเท้าข้างซ้ายสองคู่
เฮ้ย
ไอ้สองข้างอ่ะ
Limited Edition
เออ Friend and Family
<laughs> สายสาย
ใช่ คือเรื่องตำหนิเรื่องอุปกรณ์เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องเช็คก่อน
อืม
เวลาที่ได้รับรองเท้ามาไม่ว่าจะซื้อมาจากไหนก็ตามควรจะต้องเช็คก่อน
ใช่
แต่ถ้าซื้อจาก SASOM
อืม
เราเช็คให้ก่อนเรียบร้อยเลยทั้งตำหนิทั้งอุปกรณ์
อ่า
รับรองว่าได้ไปเนี่ยคือทุกอย่างจะอยู่ในสภาพสมบูรณ์แน่นอน
โอเคครับ
อ่ะ
อ่า ต่อไปก็อันนี้ก็เรื่องของเครดิตของผู้ขาย
อืม
เราจะเห็นว่าทำไม บางคนตั้งราคาสูง
อือหือ
บางคนตั้งราคาต่ำอืม
ต่ำกว่านิดนึงหรือต่ำกว่าเยอะอะไรเงี้ย
ใช่ก็อันนี้ก็ให้มองให้มองเป็นว่ามันคือมันคืออย่างนี้แหละก็คือบางคนก็มีเครดิตเยอะ
อืม
เขาขายของมานานเขาก็แบบว่าตั้งเท่านี้แหละฉันขายได้ฉันมีลูกค้า
อืม ใช่
บางคนนะมือใหม่หน้าใหม่เข้ามา
อืม อืม
ถ้าเราไปตั้งสูงเท่าเขาแต่เครดิตเราไม่มีเท่าเขาอะ
ก็ขายยาก
เราก็จะขายยาก
อ่ะเหมือนพี่เคอร์อาจจะขายมาแบบ
คนจะไม่มั่นใจเราเออ
สิบปีแล้ว
อืม
แบบกลุ่มลูกค้าฐานลูกค้าเยอะมาก
เยอะ
พี่เคอร์อาจจะตั้งสักสองหมื่น
อืม
อูอาจจะแบบ ไม่รู้เลยเป็นใครเข้ามาใหม่เลยฉันก็อาจจะขายได้แค่สักหมื่นเจ็ดหมื่นแปดละกันเพราะเครดิตสู้ไม่ได้อ่ะมันก็จะมีความแตกต่างกันระหว่างพ่อค้าแม่ค้าที่ขายมานานแล้วกับ
อืม เออ ใช่ อืม
พ่อค้าแม่ค้าที่แบบเป็นหน้าใหม่อะไรเงี้ยก็จะมีในส่วนของเครดิตเข้ามาเกี่ยวค่อนข้างเยอะ
อ่า ใช่ใช่ ก็จะส่งผลต่อราคาตลาดมันก็อย่างที่บอกว่าคนตั้งราคาเขาก็คนขายเนาะ
อืม
มันก็ตั้งราคาหลากหลายคงไม่มีใครบอกว่าตั้งแบบรึบเหมือนกันนั่นมัน
ใช่ อืมอืม
ราคา resell ป้าย
เออแล้วโอ้โห
<laughs> ทั้งประเทศขายเหมือนกันเกินไป
ก็เกินไปทั้งประเทศเท่ากันหมดมันก็ไม่ไหว
อันนั้นอันนั้นเป็นเป็นไปไม่ได้ก็
ใช่
ราคาตลาดถ้าเกิดอยากจะเช็คราคาตลาดอะเอาจริงถ้าสำหรับพี่นะพี่ชอบเช็คใน
อืม
SASOM
อ่า
เพราะว่า ใน SASOM อะเขาเขาจะมีบอกเลยเราจะเห็นเลยว่าอ๋อไซส์นี้
ขายไปในราคาเท่าไหร่บ้าง
เท่าไหร่แล้วก็ไซส์เราเท่าไหร่แล้วก็ข้างๆเท่าไหร่คือเราจะเห็นว่ากลมๆอ่ะ
อืม อืม อืมราคาเฉลี่ยของคู่เนี้ย
อ๋อราคา ราคาเฉลี่ยของคู่นี้อยู่ที่แบบหมื่นห้าบวกลบนะเออ
มันอยู่เท่าเท่าไหร่ อ่าใช่เราก็จะสามารถแบบคิดได้ว่าเอ้ยอ๋องั้นอาจจะขายแพงกว่านิดนึงหรือถ้าอยากขายง่ายๆก็ขายถูกกว่าราคาเฉลี่ยนิดนึงก็มีโอกาสขายได้เยอะขึ้น
อืม แต่ถูกกว่าใช่ใช่ เออนี่ก็
อืม ก็จะเช็คแบบง่ายหน่อยเพราะว่าเข้าไปเนี่ยมันก็มีแบบชาร์ตให้ดูเลยขึ้นลงอ่ะตอนนี้กราฟอยู่ประมาณไหนเหมือนดูแบบเหมือนดูหุ้นเลยแบบอ่ะช่วงนี้ราคาลงก็อาจจะเอ้ยรออีกนิดนึงไหมให้กราฟมันขึ้นก่อนอะไรอย่างนี้ประมาณนี้สำหรับในเรื่องของราคาเนาะต่อมาการแพ็คสินค้า
ใช่ ดูหุ้นดูหุ้น อืมอืมอืม ใช่ครับ
อันนี้สำคัญมากเลยนะแพ็คแบบว่า
เราเราคงเห็นบ่อยๆเนาะตามตามในหน้าฟีดว่าแบบ
ใช่ใช่ เอากล่องรองเท้ามาพันเทปทั่วเลยเพื่อความปลอดภัยเราก็พันลงไปเลยเพื่อฝามันจะได้ไม่หลุดไง
เออ เอาเอาจริงว่าไอ้นี้ส่วนตัวก็เคยเกือบ
อ่ะ เกือบจะทำเหรอ
ไม่ใช่เคย ไม่ใช่เคยเกือบจะทำ เราเอารองเท้าไปส่งแล้วคิดสภาพกล่อง
อ่ะ
Yeezy ดิเหมือนลังกระดาษเลย
อ่าเหมือนลังเหมือนกล่องนอกอ่ะ
เออเหมือนกล่องข้างนอกก็วางปุ๊บ
อืม
พี่ก็บอกขอกล่องด้วยครับเขาบอกนะว่าเฮ้ยใช้กล่องนี้เลยก็ได้ครับ
อ่ะ <laughs> ไม่ได้
แบบ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เกือบแล้วพนักงานดึงพนักงานดึงเทปว่า
ดึงเทปแควกเลยนะโอ
เกือบแล้วอะแบบอ๋อเดี๋ยวขอขอกล่องด้วยครับ
้ตายเลย <laughs>
คือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะเกิดขึ้นจากแบบผู้ขายหรือว่าจริงๆมันมีหลายหลายหลายส่วนเกี่ยวข้องนะบางทีแบบเฮ้ยเขามองว่านี่คือกล่องจริงๆก็ได้
อ่าหลายปัจจัยอ่า อืมอืมอืม
เราก็จะเห็นบางคนก็พันเทปแล้ว
ใช่
<laughs> แปะแปะที่อยู่บนบนหน้าไนกี้เลยนะเครียดเลยนะ
อ่าอ่า ใช่เครียดแบบคนคนได้คือแบบต้องทำยังไงต่อวะคือแกะแกะไม่ได้แกะก็คือกล่องพัง
แล้วมัน แกะไม่ได้ เพราะว่าแกะคือใช่
ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าแบบไม่เคยเจอนะแบบว่าที่พันพันตัวกล่องรองเท้ามาเลยอ่ะก็มีเหมือนกันนะ
แต่คือถ้าเป็นอย่างนั้นราคามันจะฮวบเลยใช่ไหม
มันจะหวบเลยคือแบบ
กล่องขาดกล่องบุบอะไรเงี้ย
ใช่คือคนต้อง แค่จะซื้อรองเท้าจริงๆอ่ะแบบกล่องฉันไม่สนใจอ่ะสภาพนั้นถึงจะรับได้ คือมันก็เลยเป็นการว่าถ้าเราแพ็คสินค้าเนี่ยก็ควรจะแพ็คไปให้ปลอดภัยมีกล่องนอกมี
อืม
bubble ข้างในนะเพราะว่าถ้าส่งไปแล้วมันเกิดความเสียหายเนี่ยอ่ะแน่นอนมันก็จะต้องมีเรื่องของแบบอ่ะชดเชยค่าเสียหายกันอีกพี่เคอร์ส่งมาเฮ้ยเอ้ยพี่เคอร์กล่องพังอ่ะ
bubble เออ อืม อืม
ต่อให้มันไม่ใช่ความผิดพี่เคอร์แต่มันก็ต้องมีเรื่องการรับผิดชอบมาอีกมันก็เกี่ยวข้องกับราคาอีก
จริงจริง ใช่ใช่
ซึ่งก็อยากให้ส่งกันแบบปลอดภัยนิดนึงแล้วกันเนาะ
เอ้ยแพ็คดีๆนะ
โดยเฉพาะการส่งมาที่ SASOM ก็อยากจะให้แพ็คกล่องข้างนอกมาห่อ
อืม อ่า
bubble ใส่เอกสารแล้วก็แปะ label มาให้เรียบร้อยเนาะมันก็จะง่ายต่อการขนส่งแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของตัวสินค้าเองด้วย
อ๋อ โอเค ใช่ กล่องก็สำคัญนะ
อืมใช่
สำหรับการแบบว่าขายซื้อขาย sneaker นะครับ
ใช่ก็ประมาณนี้สำหรับปัจจัยของการขายสินค้า
ใช่
ว่าราคามันจะขึ้นจะลงเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างซึ่งจริงๆมันน่าจะยังมีอีกหลายอย่างแต่วันนี้เราก็เอาหัวข้อใหญ่ๆมาให้คุณผู้ชมฟังกันคร่าวๆแล้วกันอืม
อ่า ใช่ ใช่ครับอ่า โอเค
ต่อมาย้อนรอยแล้วกันอันนี้
ย้อนรอยแล้วกัน
ย้อนรอยว่าประเทศไทยมันเคย
เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่
กับวงการ resell
คือต้องเรียกว่าเมื่อก่อนเนี่ยการ resell อาจจะยังไม่ได้กว้างเท่านี้ยังไม่ได้ mass เท่านี้เพราะฉะนั้นสินค้าหลายๆตัวเนี่ยโอ้โหราคามันแบบ
ใช่ ใช่
to the moon อะแบบ to the moon แบบไม่ไหวจะซื้ออะ
เออ จริง ๆ เมื่อก่อนราคา resell คือ
มันจะสูงมากเปิดมาแบบเปิดมาหมื่นนี่คือต้องเป็นตัวธรรมดาถ้าตัว
มันสูงมาก
collab นี่คือสตาร์ทเลขสองแบบเลขสองไปเลย
เอางี้เดี๋ยวเรามาย้อนรอยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเพื่อแบบคนที่ดูอยู่อาจจะอาจจะไม่ทันเหตุการณ์เหล่านี้
อ่ะ ใช่ อาจจะไม่ทัน อ่ะ
มาดูฮะ
คู่แรกของเรา
คู่แรกนะครับคือ Adidas เอ็น เอ็ม ดี อาร์ วัน พี เค Oreo พี เค ย่อมาจากไหนครับตัวย่อเหรอ
Prime Knit Prime Knit พี
Prime Knit
เค คือเป็นเป็นศัพท์เฉพาะของ Adidas
พีเค นะฮะอ่า พี เค Prime Knit
ใช่ Prime Knit
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใช้แล้ววะ เดี๋ยวนี้เขาเขียนเต็มแล้วนะเขายอมเขียนเต็มแล้ว Prime Knit
เฮ้ย ใช่ใช่ใช่เขาจะ ใช่ Prime Knit เพราะว่าเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าเป็นงาน <laughs> ใช่
พีเค God
มันจะเป็น พี เค God อะไรอย่างงี้ไปก็ Adidas ก็คงบอกไม่ไม่น่าไม่น่าไหวว่ะอะไรเงี้ยเป็นเป็น
ใช่ใช่ ผมเครียดแล้วเออ เออ
Prime Knit ละกัน
โอเค
อ่ะก็คือเป็น
รุ่นนี้ก็คือ เอ็น เอ็ม ดี อาร์ วัน
อืม
คนดูอาจจะทันหรือไม่ทันก็ได้ แต่เราเราย้อนย้อนกลับไปดูว่าสมัยนั้นนะ
ใช่
เอ็ม ดี นี่คือรุ่นแบบ โอ้โห
โอ้คือ
ถ้าเทียบคือดังแหละ
ใช่ถ้าดัง
คือดังสมัยนี้เลยแล้ว
หรืออาจจะใกล้เคียง Yeezy เลยใกล้เคียงเพราะว่าคือ
อ่า
Yeezy ตอนนั้นมันมันอยู่จุดสูงสุด เอ็น เอ็ม ดีคือเป็นน้องอะแบบ
อืม ใช่
แบบรุ่นน้องนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคู่แรกน่าจะเป็นคู่แรกนะที่เข้ามาขายแล้วตอนนั้นก็เป็นเป็นการวางขายแบบ
ใช่ใช่
first come first serve
เออ
เท่าที่ผมจำได้นะคือไม่มีระบบ
อ่า
raffle ไม่มีจับฉลาก
อ๋อสมัยนั้นยังไม่ยังกติกายังแบบยังหลวมๆอยู่ทั่วไป
ก็ก็ทั่วไปใช่ คือเจ้าของแบรนด์ก็อาจจะคิดว่าก็วางขายไปเถอะคงไม่มีอะไรหรอกเป็นไงครับ
เอาวางขายไม่มีไม่มีเกิดอะไรเออเป็นไงฮะ
ห้างแตก
นี่คือรุ่นห้างแตก
รุ่นห้างแตกเลย
แล้วก็ถ้าถ้าออกออกทีวีด้วยนะออกข่าว
อ๋ออ่าใช่ใช่ออกข่าวเลยซอมบี้รุ่นซอมบี้คือ
ซอมบี้ รุ่นนี้เลยกลายเป็นว่าไม่มีใครเรียก Oreo แล้ว เรียกว่าเอ็น
ใช่
เอ็ม ดีซอมบี้
ซอมบี้
เหมือนคู่นี้วันวางขายที่สยามเซ็นเตอร์
อ่าใช่สยามเซ็นเตอร์
แล้ววันนั้นน่ะเขาไม่ขาย
อ่ะเขายกเลิกเลยเพราะว่าไม่ไหวจริงๆแบบพังไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขายกเลิกเลย ไม่ไหวจริงๆ คือพนักงานแบบว่าน่ากลัวมากคือแบบว่าดูในภาพข่าวนะ
ใช่ใช่ใช่
คือแบบว่าเขายังไม่ได้ไอ้ยกกรงเหล็กอ่ะ
อืมอืม
คือทุกคนแบบบึมพังเข้ามาแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
คืออันเนี้ยก็เป็นเหมือนตัวแรกเลยที่เข้ามาในบ้านเราแล้วเห็นได้ชัดว่ากระแส
อืม
resell เนี่ย
เออ
มันมันดูเดือดมาก
เพราะว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ย ป้าย หกพันเก้าร้อย นะครับแต่ถ้าเราซื้อมาปุ๊บอะเราสามารถ
อืม
flip ได้เลย ราคานี่สองเท่าเลยนะ
ใช่ สองสองหรือสามเท่าเลยด้วยซ้ำนะตอนนั้นเอามาขายต่อ
ใช่ เราสามารถหาเงินได้ภายในหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงได้แบบว่า
ใช่ อืม
หกเจ็ดพัน บาท <gasps> ไม่แปลกใจทำไมอาชีพ
ใช่ ไม่แปลกใจว่าทำไม
reseller ถึงเข้ามาเยอะมาก
reseller ใช่อันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอ่ะมันก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
เริ่มมีระบบ
อืม
raffle เริ่มเริ่มมีการจัดระเบียบมากขึ้นแล้วกัน
ใช่ครับอืม
ถึงตอนนี้อาจจะยังแบบมีบางอันที่มันเดือดมากๆ ก็ยังควบคุมยากอยู่ แต่ก็ถือว่าดีกว่า
ใช่ครับ เมื่อก่อนเยอะ
เมื่อก่อนเยอะ
ใช่
อ่ะ มาถึงรุ่นถัดไป
เมื่อกี้เพิ่งพูดไป Yeezy ตัวนี้ก็คือ
อืม Yeezy
Adidas Yeezy Boost สามห้าศูนย์ วี สอง Zebra
Zebra ม้าลาย
ม้าลาย
โอ้โห เป็น The King ของ
คู่นี้ อ่า
ของสักสี่ห้าปีที่แล้วนะน่าน่าจะได้ประมาณสี่ปี
ใช่ คู่นี้ก็ พี่ก็มีประสบการณ์ร่วมกับคู่นี้
อืม
ก็คือ Yeezy Boost วี หนึ่ง เนี่ยมันมันมาในช่วงที่แบบตอนนั้นยังไม่ทันคนยังไม่ทันแน่นอน
อืมอืม
วีหนึ่ง มันมาแบบเงียบๆเบาๆเออไม่ทันมันจะมันจะยังไม่ใช่ที่ฮิตมากในประเทศเราแต่
เออผมไม่ทัน ผมไม่ทัน วีหนึ่งเลย อืม
วี สอง เนี่ยพอ วี หนึ่ง มันจุดติดแล้วอะกลายเป็นว่า
อืม
วี สอง เนี่ยถูกทุกคนจับตามองว่าเราต้องเข้า
อืม
Yeezy นะ ทุกคนที่เล่น
อ่า
sneaker ต้องมี Yeezy ไม่งั้นถือว่าไม่ไม่ไม่ตามเทรนด์
อืม อ่าไม่ตามเทรนด์
เหมือนทุกวันนี้ต้องมี Dunk ต้องมี New Balance ตอนนั้นคือทุกคนต้องมี
อ่า
Yeezy
ต้องมี Yeezy
ใครไม่มีนี่ไม่ต้องมาเดินให้เห็น
เออไม่ใช่ sneakerhead ละ
ไม่ใช่ sneakerhead ต้องมี Yeezy
อ่ะ
แล้วไอ้ Yeezy Boost Zebra เนี่ย
อืม
สีม้าลายเอาจริงว่าเป็นสีที่คนงงสมัยก่อนไม่มีรองเท้าที่มันตัดกับตารางกันนะเว้ย
อ่ะ ใช่ใช่ไม่มีรองเท้าที่ทำออกมาลายแบบนี้อ่ะ
ใช่
คือไม่มีใครทำแน่นอนจน
ใช่
Zebra ออกมา
เปิด pre-order อะแบบตอนนั้นคือแบบว่าห้าหมื่นบาท
อืม โอ้
ห้าหมื่นบาทจำได้เลยล็อตแรก
ห้าหมื่น ล็อตแรกที่เขาวางขายห้าหมื่น
ห้าหมื่นบาทตอนนั้นพี่ก็แบบโอ๊ย คิดไม่ออกนะ
อ่าอ่าอ่า
ว่าจะมาอยู่บนเท้ารถได้ไงห้าหมื่นบาทอะ
ใช่ คือตอนนั้นแบบห้าหมื่นเนี่ย เราต้องมองถึงเป็นพวกแบบแบรนด์เนมเลยแบบ high-end ไปเลย แต่อันนี้คือ
โอ้โหยิ่งกว่านั้นยิ่งกว่านั้นอีกอะเออ
ใช่ แต่อันนี้คือ Adidas อะ
Adidas แล้วแบบฟังราคาป้ายก็เจ็บใจ แปดพันหกร้อยเก้าสิบบาท
แปดพัน
แล้วเราจ่าย
ใช่
ห้าหมื่น เสร็จแล้วพอผ่านมาประมาณหนึ่งเดือน
อืม
นี่สับสับนี้มาแล้ว restock
อ่ะ อ๋อ <laughs> เกิดการ restock
เกิดการ restock กันเกิดขึ้น
ก็คือเอาสินค้าที่ขายหมดแล้ว มาเติมใหม่
ปั๊มเลยปั๊มขายใหม่เลย
เอามาเพิ่ม
ตอนนั้นก็ราคาก็ฮวบเหลือประมาณ
ฮวบ
สองหมื่นห้าพัน
เพราะงั้นการ restock เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญ
ใช่
ของการ resell เลยว่า
ของมันเยอะขึ้นอ่ะ
ของมันเยอะขึ้น
อืม
มาราคามันก็จะต้องแบบ
เออ
drop ลงมาอืม
ถ้าเกิดทุกคนตามก็คือ Zebra นี่ก็ออก restock บ่อยอยู่นะประมาณสี่ห้าครั้ง
บ่อยอยู่ อืมแต่ว่าตอนนี้หลังจากนี้จะไม่มีแล้ว
ตอนนี้ ไม่มีแล้ว เพราะว่า
หรือเปล่า
Yeezy กับ Adidas
เขาแยกกันแล้ว
แยกกันแล้ว ก็
เว้นแต่มีข่าวว่า Adidas จะ
จะปั๊มสีนี้ขายหรือเปล่า
จะ
เออ
<laughs> คือจะเกรียนมากนะ Adidas ทำแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไป
ก็ ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ
อ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนต์แล้วกันที่เข้ามาในไทย
อืม ใช่
ซึ่งทั้งสองคู่เนี้ยจะเป็น Adidas ทั้งคู่เลยแบบเป็นสอง
อืม
wave แรกที่เข้ามาแล้วแบบโหดอะโหดมาก
ทำให้ทำให้ตอนนั้นคือกลายเป็นว่าทุกคนน่ะยอมรับกับการใส่รองเท้าผ้าใบ พอ Yeezy เข้ามา เอ็น เอ็ม ดี เข้ามาทำให้อยู่ดีๆ
อืม
ประเทศไทยก็ดีดนิ้วแบบใส่รองเท้าผ้าใบกันเถอะ
อ่ะ
ทุกคนใส่รองเท้าผ้าใบเลย
ทุกคนใส่ผ้าใบต่อมาหลังจากจบอีเวนต์ Adidas ไปสองคู่
อ่าเออมาละ
มาทางฝั่ง
ขั้วไนกี้ละ
Nike มาแล้วคือเป็นอีเวนท์ที่หลายๆคนที่อยู่ในวงการ sneaker น่าจะไม่ลืมเพราะเป็นหนึ่งในอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่มากของบ้านเราก็คือ
อืม ใช่
Nike Air Max เก้าสิบเจ็ดทับหนึ่ง
ชอนวอเตอร์สปูนนั่นเอง
ใช่ คือออกมาในช่วง Air Max Day ปีสองพันสิบแปด
สองพันสองพันสิบแปดอืม
ปกติแล้วอะเมื่อก่อนเลยรองเท้า Nike ที่มันโหดๆมันหายากๆเนี่ยมันไม่ค่อยเข้ามาวางขายในไทย
อืม
แต่คู่นี้มา
ครบทุกไซส์ด้วย
ครบทุกไซส์แล้วเป็นการจับฉลากแบบหน้าร้าน
หน้าร้านคานิวาลซอย
คานิวาล
ตอนนั้นยังอยู่ซอยหนึ่งร้านร้านแบบร้านเล็กๆร้านเก่า
อ่า ใช่ตอนนั้นยังต้องเหมือนต่อแถวกันในซอยยังยังไม่มี space ของเขาเหมือนตอนนี้แล้วแบบจำได้ว่าน่าจะหลายร้อยคนมากๆที่ไปต่อคิวจับฉลากรองเท้าคู่นี้กัน
ใช่ซื้อ ซื้อใช่ใช่ ใช่ ไม่ใช่จับฉลากหมายถึงว่าหย่อนหย่อนหย่อนชื่อ
อ่ะมันเป็นหย่อนชื่ออ่ะหย่อนชื่อ
ที่
ซึ่ง
อู่ได้ไปปะ
ไม่ได้ไป
พี่ไป
หรอ
มันไม่ได้แบบจับวันเดียวนะเว้ย
อ่ะ
มันเปิดทั้งอาทิตย์
อ๋อคือไปหย่อนได้เรื่อยๆทั้งอาทิตย์
ใช่ ทั้งอาทิตย์แต่คนหนึงจะได้สิทธิ์เดียว เพราะว่าเขาจะดูเขาจะดูบัตรประชาชน
อ๋อ
คิดดูดิเจ็ดวันน่ะ
เออ
แถวมันไม่เคยหายเลย งงมากยิ่งก็ยิ่งก็เปิดคลิปพี่ครีมอะแถวมันไม่เคยหายอะ
เหมือนเปิดลงทะเบียนแล้วแบบ <laughs>
พี่แอบไปดู เฮ้ยยังไม่หมดเหรอ
ทั้งๆที่มันดูแค่แบบหย่อนนะแค่หย่อนแล้วก็ไปนะ
ใช่ แต่คนมันต่อเติมเรื่อยๆอ่ะ
ต่อเติมเรื่อยๆตอนนั้นนี่คือเป็นอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่มาก
โห อืมทุกคนอยากได้เพราะสีมันสวย แล้วก็เป็นการผสมผสานระหว่าง
ใช่
เก้าเจ็ด พื้นพื้นหนึ่ง Air Max หนึ่ง
อ่าเป็นเป็นโมเดลที่ไม่มีใครเคยเห็นแล้วกันแบบว่ามันมารวมกันได้แต่ว่าจนถึงตอนที่ชอนวางขายเนี่ยเราจะเห็นวิวัฒนาการของการซื้อรองเท้าของประเทศไทยนะจากครั้งแรกเนี่ยไม่มีกฎระเบียบอะไรเลยแบบเละเทะเลยแล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นจนอันเนี้ยคือเป็นการต่อแถวแบบเป็นระเบียบมากแม้ว่ามันจะนานมากแต่มันก็เป็นระเบียบอ่า
โห ใช่ ว้าวมาก อืม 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 ใช่ อืม ใช่แล้ว นานมาก แล้วตอนตอนจับจำได้ว่าก็คือพี่ปิ้นน่ะจับเอง
อืมอ๋อเหรอ
เออแล้วบอกแล้วเขาจะบอกเลยว่าไซส์สิบมีสามคู่นะครับ
โอ้โห
เบอร์นี้ เบอร์นี้เบอร์นี้
โอ้โหลุ้นแบบ
ลุ้นเลยพี่ก็นั่งดูไลฟ์อย่างเงี้ย
แบบเอ้ ย
ไอ้เชี่ยพลาดพลาดแบบจำจำได้ว่าผิดเบอร์นึงอ่ะ
ฟาด อ๋อเหรอ
เออก็ได้แบบโหเสียดายมาก
ไปไกลๆพลาดไกลๆดีกว่ามาเฉียดแบบว่าใกล้ๆกันนะมันมันเจ็บไหม
<laughs> เฉียด เฉียดนิดเดียวเองเออเฉียดดักหน่วยอ่ะ
อ่า
ราคาป้ายจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะแต่หลักพันแบบหกพันหกพันห้าสักอย่างอ่ะ
อืม อ่าตาม rate Air Max ทั่วไป
แต่ ใช่แต่พอออกมาจากนอกร้านอ่ะ
อ่าฮะ
ขายได้ทันทีเลยหมื่นห้า
ถ้าเป็นคู่เดือดๆเนี่ยมันลงทุนน้อยผลตอบแทนเยอะแต่ว่าไม่ไม่ได้ได้มาง่ายๆเหมือนกัน
อืม ใช่พันพี ใช่ไม่ได้ได้มาง่าย
ก็คือได้มาด้วยความแบบยากลำบากขนาดเราเองก็ไม่ได้ได้ราคาป้ายบ่อยๆเหมือนกัน
อืม ใช่ แล้วคู่นี้ก็ไปพีคอีกทีตอน
อืม
Goodbye Nike
อ๋อ เป็นชอน
ชอนนั่งอยู่
โอ้แบบเราทำโปรเจกต์มาอย่างยากลำบากมาก
อ่าแต่ก็เป็นโปรเจกต์สุดท้ายของผมนะ
เออ bye bye
ไปไม่ไนกี้
เรียบร้อยราคาตอนนั้นคือ
ก็ราคาก็จะจำแบบไปแตะเลขสามเลยจำได้ วันแรกนะ
อ่า
จากหมื่นแบบตอนแรกนิ่งๆแล้วอะประมาณหมื่นหมื่นปลายๆอยู่ดีแบบบึ้มสามหมื่น
อืมอืม อืมอืม ตอนนั้นจำได้ว่าดิวไว้คู่หนึ่งกำลังจะกำลังจะเอาแล้ว
เป็นไง
แล้วคือผ่านมาวันสองวันอะแล้วชอนประกาศอะ
เออ
กลับไปซื้อราคานั้นไม่ได้แล้วบอกไม่ได้แล้วราคาเนี้ยโอ้โหกลายเป็นของหายากขึ้นมาทันทีเพราะฉะนั้นการได้มาเนี่ยจะเก็บไว้
อืม อืม
แบบโฮไว้ก่อนดึงราคาไว้ก่อนมันมีผลกับราคาการขายหมดเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อืม ใช่ ถูก
แบบมันเดาไม่ได้เลยอะ
อืมอ่าฮะประมาณนี้
อ่ะ ประมาณนี้
ปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาหลายหลายอย่างมาก
อืม อ่ะ
คู่ต่อไปต้องให้อู่เลย อู่
อ่ะ
อธิบายได้
คู่นี้เป็นหนึ่งในรองเท้าที่ผมเห็นแล้วผมแบบโอ้โหโมเดลมันใช่อ่ะมันสุดอ่ะนั่นก็คือ
อื้อหือ สุดยอด
Nike Air Fear of God วัน เป็นรองเท้าโมเดลใหม่
โมเดลใหม่
ที่ Fear of God ทำกับ Nike แล้ว Jerry Lorenzo เนี่ยเป็นคนออกแบบ
ใช่ อ่า
คือตอนนั้น Jerry เขาก็ดังมาจาก Vans Vans Fear of God เนาะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่าเราก็เริ่มมีชื่อแล้วแบรนด์เขาก็เริ่มติดตลาดแล้วเรา
ถูกครับ
พอหลังจากนั้นเขามาทำกับ Nike
อืม
ทุกคนก็แบบ
ว้าว
ว้าวแบบเฮ้ย Fear of God เว้ยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไง
แล้วความสุดก็คือทำโมเดลเองด้วย
เออราคาป้ายเป็นไง
แบบ หมื่นสองห้าร้อยจำได้เลย
ใช่ ราคาป้ายหมื่นหมื่นอัพครั้งแรก
หมื่นสอง คือตอนนั้นเราก็สงสัยว่า Nike มันต้องแพงขนาดนี้เลยเหรอคือแต่ว่าพอได้มาเราก็รู้สึกว่าอ๋อรองเท้ามันให้ประสบการณ์ในการ
ขนาดนี้เหรอ เออ
unbox ที่พรีเมียมมากมีซองฟอยล์ซองกัน
จริงจริง เออมันจะเหมือนมันจะมีฟอยล์
ยูวี ใช่ใช่ใช่มันจะห่อฟอยล์มาแล้วก็มีแบบเป็นถุง
แบบ โอ้โห
tote bag มาให้ด้วยใช่คือแพ็กเกจเหมือนซื้อแบรนด์เนมเลยเหมือนเหมือนซื้อแบรนด์เนมเลยจริงกล่องเหมือน
โอ้ จำได้จำได้
Hermes อะสีส้มมาเหมือนกันเลยแล้วแบบตัวรองเท้าก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากตอนนั้นจำได้ว่ากดมา
ใช่สีส้มๆดี
หมื่นสองพันห้าร้อย
อืม
ขายไปได้ประมาณ สามหมื่น หลังจากนั้นน่ะคู่นี้เป็นหนึ่งในคู่ที่ราคาลงค่อนข้างเยอะอ่าเพราะฉะนั้นรองเท้าเนี่ยมันมีทั้งขึ้นไปเลยแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงได้เหมือนกันมันก็มีความแบบแปรปรวนเนาะตามตามสภาพตลาดบางคู่โหเคยยิ่งใหญ่มากตอนนี้ก็อาจจะเหลือไม่กี่บาทก็มีเหมือนกัน
ขึ้นแล้วก็ลง ก็ลง อืม เออ ครับผม อืม เออเออว่ะ
อืมต่อมา
คู่สุดท้ายคู่ที่ห้า
คู่สุดท้าย
อันนี้เราพอพูดชื่อไปทุกคนก็จะรู้ถึงกิตติศักดิ์ของเขา
อ่า ถือว่าแบบโอ้
อ๋อก็คือคอลเลกชันใน
<laughs>
จอแดนกับ Travis Scott
อืม
ก็การันตี
เป็นการันตีใช่
การันตีการันตีแบบราคา resale แบบโหดสามหมื่น
ความอืม
up สี่หมื่นห้าหมื่น
ใช่ คือเลขสองนี่ไม่แทบแทบจะหาไม่ได้คือเป็นหนึ่งในงาน
แทบจะหาไม่ได้
collaboration ที่มีครบมีครบทุกอย่างแล้วสุดกราฟทุกอย่าง
ดุดันไม่เกรงใจใคร เออเออเออ
โมเดลดี
ใช่
ดีมาก Air Jordan วัน High Low มาหมด
มาหมด
แล้วก็ collab ดี
collab ดี
Travis Scott ตอน
ช่วงนั้นก็ช่วงช่วงแบบช่วง peak ของเขาเลย
ใช่ช่วง peak ช่วง peak ของเขาคือ Nike ก็ไปเซ็นมาตั้งแต่ช่วงที่ Travis อาจจะยังไม่ได้ mass เท่าไหร่ยังเป็นแบบกลุ่มเล็กๆอยู่แล้วก็เอามาทำนู่นนี่นั่นนิดหน่อยจน
ใช่ อืม
เขาแบบพอเขาดังขึ้นมาแล้วเขาออกอันนี้มาคือระเบิดเลย
เปรี้ยงเออ ระเบิด
แล้วคู่สี
คู่สี
ดีมาก
คู่สีก็ให้มันโอ้โหถูกต้องทุกอย่าง
ใช่ดูต้องตัวอย่าง
ก็มีค่ารุ่นแรกก็จะเป็นแบบเหมือนมอคค่า
อ่า Dark Mocha
ตัวที่สองก็จะเป็น
หรือเออเป็น Fragment
เป็น Fragment น้ำเงินน้ำเงินขาวดำครีมอะไรอย่างงี้
คือ ขาวดำตัวนี้เป็นการ collab สามค่าย
สาม ราคาก็เดือดมาก
เดือดมาก
แล้วก็ล่าสุด
แล้วก็หลังจากนั้น
เอ้ย Reverse Mocha
Reverse Reverse Mocha ก่อน
Black Phantom
Black Phantom
แล้วก็สีสุดท้ายก็จะเป็น Olive
ใช่ที่กำลังจะมาในช่วงปีนี้
อืม ใช่
น่าจะเป็นประมาณเดือน สอง เดือนหน้านี่แหละ
เออ
อ่าก็เป็นหนึ่งใน
ก็แพงก็
การ
resale แรงทุกคู่
ใช่อืม resale แรงทุกคู่เป็นหนึ่งในงาน collaboration ที่เห็นแล้วคือไม่ต้องคิดเลย
อืม
แรงแน่นอนคือทุ่มสุดตัว
เพราะว่ามันมี reverse swoosh
อ่าใช่
แล้วเป็นจอแดนรุ่นเดียวที่ reverse swoosh ได้
อ่าใช่ไม่เคยมีใครทำ
คุณจะไปหาคุณจะไปหา จี อาร์ ตัวอื่นไม่ได้ละ เพราะไอตัว
ใช่
reverse swoosh เขาให้ collab Travis อย่างเดียว
ใช่
มันก็เลยทำให้คู่นี้แบบ unique
unique มาก
พอคนใส่แล้วก็แบบดูรู้ดูออกเลยทันทีว่าไอ้ใส่
อืม
Travis นี่นา
ใช่
ราคามันก็เลยแบบขึ้น ตัว Low ก็สวย swoosh swoosh ครีมอะไรเงี้ย
ตัว Low ก็ สวยโอ้ตัว Low นี่นิยมมากได้รับความนิยมมาก
อืม
ราคาตอนนี้น่าจะหกเจ็ดหมื่นอยู่นะ
อืม
ตอนแรกผมจำได้ว่าสามสามหมื่นกว่า
เออเออเออ
คือราคาป้ายเนี่ยหกเจ็ดพัน แล้ว step หนึ่งตอนที่ของเพิ่งมาประมาณสามนิดๆสามหมื่นสี่หมื่นตอนนี้
อ่าฮะ เออตอนนี้ก็ไปละทะลุห้า
หกเจ็ดหมื่น คืออันเนี้ยเป็นตัวอย่างของการที่ยิ่งเก็บยิ่งขึ้นคือแบบ
อ๋อใช่ใช่
ไม่ไม่ลงจริงๆสำหรับตัว
อืม
Travis ราคาก็จะประมาณนี้นั่นแหละ
ใช่ครับ
เนาะ story ที่เรารวบรวมมาก็ประมาณนี้
โอเคสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกัน
โอเค ใช่
อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์
กดแชร์ แล้วก็ subscribe ช่องสะสมด้วยนะครับอืม
ด้วยนะครับก็จะได้กลับมาเจอกับเราในรายการ Small Talk
Small Talk ทอครบเครื่อง
เรื่อง sneaker ในอี
เรื่อง sneaker นะครับ
พี ถัดๆไปใหม่เนาะแล้วก็แน่นอนสำหรับใครที่ไม่สะดวกดูผ่าน
อ่า อืม
YouTube ก็สามารถไปฟังเราได้ใน Spotify Podcast ได้เหมือนกัน
อ่า
ก็จะเป็นพวกเราสองคนนั่งคุยกันไปยาวๆเลย
อ่าเป็นเสียงฟังเสียงไป
ใช่อย่างยาวๆ
เพลินๆนะครับ
ใช่ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้
ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พวกเราไปกันก่อนนะครับ
ใช่ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
Peace.